มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ก็คือเมนูหอยลายผัดใบโหระพานะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ ถ้าเกิดมีเด็กก็ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราไปเข้าสวนกันก่อนนะคะ วันนี้ <laughs> แล้วค่อยมาเข้าครัวนะคะ นี่นะคะ เข้าสวนนะคะ มาเด็ดใบโหระพานะคะ โหระพากำลังงามเลยค่ะ เพื่อนๆนี่นะคะ เอาสัก 4-5 ยอดนะคะ กำหนึ่ง เราจะใช้ใบโหระพาเยอะนิดนึงนะคะ เป็นสมุนไพรอร่อยๆนะคะ สร้างความอร่อยให้กับผัดหอยลายของเรานะคะนี่นะคะ เราก็มาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เด็ดใบนะคะ เด็ดใบออกเป็นช่อๆประมาณนี้นะคะ โอ้ยใบเนี้ยอ่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> เป็นคนชอบกินใบโหระพานะคะ นี่นะคะ ประมาณ1จานนะคะ เก็บได้ประมาณ1จานนะคะ นี่นะคะ เยอะๆแบบนี้นะคะ ชอบเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะ เราก็มาดูนางเอกของงานนะคะ นี่นะคะ หอยลายนะคะ <laughs> สั่งร้านบอกว่าเอาตัวใหญ่ที่สุดในร้านนะคะ ก็ได้มาโลหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ นี่นะคะ บอกว่าเอาตัวใหญ่ที่สุด เขาบอกใหญ่ที่สุดละแค่นี้นะคะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอาพริกตำๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไร ให้หอยมันเผ็ดนะ <laughs> มันจะได้อ้าปากหอยนะคะ แล้วก็คายพวกดินทรายอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกมานะคะ เราก็ทำตามนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ แช่ไว้ประมาณสัก 10 นาที 5 นาทีก็ได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ หอยลาย 1 จานนะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ใบโหระพานะคะ พริกแดงจินดา 1 ถ้วยนะคะ กระเทียม 1 หัวนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำผงปรุงรส น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปตำโขลกนะคะ <laughs> โขลกพริกกับกระเทียมนะคะ นี่นะคะ โขลกรวมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โขลกตามที่เราต้องการนะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อยก็ตามนี้เลยนะคะ โคเลโคเลโขลกโขลกไปนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำนะคะ ลงไปผัดนะคะ เพื่อนๆ หอมเลยค่ะ เพื่อนๆ พอพริกกระเทียมโดนน้ำมันนะคะ หอมหอมนะคะ นี่นะคะ โคเลโคเล <laughs> วันนี้เรามาเร็วไปเร็วนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่ก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ น้ำปลาผงปรุงรส แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ นี่นะคะ ล้างนิดนึง <laughs> เสียดายนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ นี่นะคะ โคเรโคเร หอมสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ผัดพริก ผัดให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายประมาณ 2 ช้อนนะคะ หรือช้อนครึ่งก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ น้ำลายไหล <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันนิดนึงนะคะ โอ้ย โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ รสชาติเค็มเผ็ดหวานนะคะ นัวมากๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะ รสชาติที่เป็นผัดพริก นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอยลายนะคะ ที่เราล้างไว้ 1 จานนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ หอยลายก็น่ากินมากๆเลยค่ะ สดๆใหม่ๆ จากตลาดนะคะ <laughs> ไม่ใช่จากทะเลนะคะ จากตลาดนี่เองค่ะ ก็จะไม่รู้ว่าสดใหม่แค่ไหนนะคะ แต่ว่าเราก็ไปซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้หอยสุกแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาโคเลโคเลนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ดูสิคะ โอ้ย หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องผัดให้ประมาณว่ารอให้หอยมันอ้านะคะ หอยมันอ้าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยใช้ได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มันจะเริ่มอ้าทีละน้อย ทีละน้อย ทีละตัว 2 ตัวนะคะ มันก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆบอกอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆนะคะ ก็จะทำการลงพรีเมียร์นะคะ เป็นคลิปพรีเมียร์นะคะ วันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ เพื่อนๆ ว่างแวะเวียนก็มาส่งกำลังใจให้บ้านเก๋ๆ Channel กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ <laughs> และจะกลับไปหาแน่นอนเลยค่ะ <laughs> ในส่วนของคุณประโยชน์ของหอยลายนะคะ ก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุนะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่นะคะ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับ ผิวหนังของเรานะคะ ใครที่ไม่อยากแก่มีผิวหนังเหี่ยวย่นนะคะ มากินหอยลายเยอะๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> กินดีมีประโยชน์จริงๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขอบอกไว้นะคะ มาหากินกันได้เลยค่ะ หอยลายนะคะ ก็ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ ผัดมาได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาใส่ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ 1 จานเต็มๆใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย ใบโหระพานะคะ โอ้ย พูดผิดพูดถูก พอโดนความร้อนนะคะ มันก็นี่นะคะ ส่งกลิ่นหอมยวนยั่วจิตใจมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆนั่งรอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเรโคเร <laughs> น้ำลายไหล <laughs> ตักข้าวรอเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ โอ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือจะเป็นกับแกล้มนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ หอมยวนยั่วจิตใจเลยนะคะ หอยตัวใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ใหญ่ที่สุดในร้านนะคะ เพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือหอยลายผัดใบโหระพานะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ See you again tomorrow สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ